ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆค่ะวันนี้ก็พบกันเช่นเคยค่ะ ค่ะวันนี้เราจะเรียนรู้ในเรื่องของสระโอกันนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว ไปฝึกอ่านคำที่ผสมด้วยสระโอกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะสำหรับคำแรกนะคะคำแรกอ่านว่า บอ โอ โบ บอ โอ โบ บอ โอ โบ ค่ะคำนี้เด็กๆอ่านได้ไหมคะ เยี่ยมมากเลยค่ะอ่านว่า บอโอ โบ เราไปเรียนรู้คำถัดไปกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะสำหรับคำที่สองอ่านว่า คอ โอ โค คอ โอ โค คอ โอ โค ค่ะคำนี้อ่านว่ายังไงคะ เยี่ยมมากเลยค่ะอ่านว่าคอโอโค ไปเรียนรู้คำถัดไปกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะสำหรับคำถัดมานะคะอ่านว่า มอ โอ โม หอ โอ หู โม หู มอ โอ โม หอ โอ หู โม หู มอ โอ โม หอ โอ หู โม หูค่ะสำหรับคำนี้อ่านว่า โมโหนะคะ ค่ะคำถัดมานะคะคำถัดมาอ่านว่า ถอ โอ โถ ถอ โอ โถ ถอ โอ โถ ค่ะคำนี้เด็กๆอ่านได้ไหมคะ เยี่ยมมากเลยค่ะอ่านว่า ถอโอ โถ ค่ะสำหรับคำถัดมานะคะคำถัดมาอ่านว่าซอ โอ โซ โซ เอกโซ ซอ โอ โซ โซ เอกโซ ซอ โอ โซ โซ เอกโซ คำนี้เด็กๆอ่านได้ไหมคะ อ่านว่า โซ่นั่นเองนะคะต่อไปเราไปฝึกอ่านคำกันดีกว่าค่ะ ค่ะต่อมาเราจะมาฝึกอ่านคำต่างๆกันนะคะ ตอ โอโต บอโอ โบ อโอ โอ คอโอ โค มอโอ โม วอโอ โว ขอโอ โข ถอโอ โถ หอโอ โห ตอโอ โต บอโอ โบ อโอ โอ คอโอ โค มอโอ โม วอโอ โว ขอโอ โข ถอโอ โถ หอโอ โห เด็กๆอย่าลืมฝึกอ่านกันนะคะ ค่ะสำหรับเกมนะคะเรามีคำอยู่2คำให้เด็กๆเลือกคำไหนที่ผสมด้วยสระโอ เราจะจับเวลา10วินาทีนะคะเด็กๆคะ เลือกได้หรือยัง เลือกได้หรือยังเอ่ยคำไหนที่ผสมด้วยสระโอ เก่งมากค่ะเด็กๆคะ คำไหนเอ่ยคำไหนที่ผสมด้วยสระโอ เลือกได้หรือยังเอ่ย คำไหนดีคะ เย้ เราทำได้ดีมากค่ะ คำไหนเอ่ย คำไหนที่ประสมด้วยสระโอ เลือกได้หรือยังเอ่ย คำไหนดีคะ สุดยอดมากค่ะ เก่งกันทุกคนเลย คำไหนเอ่ย คำไหนที่ประสมด้วยสระโอ เลือกได้หรือยังเอ่ย คำไหนดีคะ เก่งมากๆเลยค่ะ คำไหนเอ่ย คำไหนที่ประสมด้วยสระโอ เลือกได้หรือยังเอ่ย คำไหนดีคะ ว้าว เยี่ยมมากเลยเด็กๆ ค่ะสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่ค่ะเด็กๆคะ อย่าลืมฝึกอ่านสระโอกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ